โอ้โห โจทย์แบบนี้นะครับ มีด้วยเหรอครับ ปกติเคยหาแต่หรมครนของจำนวนนับ แต่วันนี้เป็นการหาหรมของเศษส่วนทำยังไงครับ สวัสดีครับเด็กๆครับ พบกับคณิตศาสตร์น่ารู้กับครูคำนวณในช่วงของ Math tricks คณิตคิดวันละ1ข้อ วันนี้ครับเป็นข้อที่ 77 ครับเด็กๆ เอาละครับเด็กๆครับวันนี้นะครับ หลายคนนะครับอาจจะ ไม่ค่อยเคยเจอข้อสอบนะครับ หรือเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการหาหรมที่เป็นเศษส่วนครับ เพราะนั้นวันนี้ครูคำนวณมีสูตรและมีทริคให้ครับ การที่เราจะหาหรมนะครับของตัวที่เป็นเศษส่วนต้องใช้ความสัมพันธ์ตัวนี้ครับ ไปดูกันเลยครับ นั่นก็คือ การหาหรมของเศษส่วนนะครับ
ลูกเสือสองคนได้10กัน
อ้าวมีหลักการคิดอย่างนี้ครับ เราก็ต้องหาหรมของตัวเศษครับ หรมตัวเศษครับ
นาลีได้5แฝกลูกเสือล่ะแทรกเข้าไปก็มีอะไร
ส่วนข้างล่างครับตัวส่วนเราจะส่วนด้วยครนตัวส่วนครับครนตัวส่วนครับ แล้วเราก็จะได้คำตอบทั้งหมดมาเป็นหรมของเศษส่วนนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาแบ่งทำครับ เราจะไปหาหรมของตัวเศษก่อนนะครับเด็กๆครับ ลุยกันเลยครับ เพราะฉะนั้น step ที่1ครับ หรม ตัวเศษนะครับ เราจะหาจากการหารเลยครับ หารสั้นครับ หารสั้นไปเลย ง่ายดีครับเด็กๆครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาตรงนี้เลยนะครับ เอาละ มี3จำนวนนะครับ3จำนวนได้แก่เลข4เลข6เลข8ครับ การหาหรมเหมือนเดิมครับจำนวนที่หารทั้ง3จำนวนได้นั้นคือเลข2ครับ2 2 4 2 3 6 2 4 8เรียบร้อยครับเด็กๆ เป็นไงครับ2 3 4มีใครหารได้อีกไหมครับนอกจาก1ไม่มีเพราะนั้นหรมของเราคือเลข2ครับเราได้คำตอบมาตรงนี้คือเลข2นะครับ ต่อไป step ที่2ครับเด็กๆครับ เราไปหาครนของตัวส่วนครับ ครน ตัวส่วนนะครับเขียนย่อๆว่าครนของส่วนนะครับ เหมือนเดิมครับเด็กๆหารสั้นครับหารสั้นครับ เราก็จะไปหาครนกันเลยนะครับซึ่งครนของตัวส่วนของเราได้แก่50และ15ครับ มี3จำนวน5มี10แล้วก็15ครับจำนวนที่หาร ทั้ง3จำนวนหรือ2จำนวนก็แล้วแต่นะครับแต่เราต้องดูจำนวนที่3จำนวนก่อนมีใครหารได้ทั้ง3จำนวนมีไหมครับมีครับคือเลขอะไรครับ5ครับ 5 1 5 5 2 10 และ 5 3 15 ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครนเราตอบลักษณะเป็นตัว L ใช่ไหมครับ จับมาคูณกันนะครับ ก็คือนำ5มาคูณ 1 คูณ 2 แล้วก็คูณ 3 นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้คำตอบแล้วครับ ไปสรุปเลยครับ นั่นคือเด็กๆครับหรมของเศษส่วนข้อนี้นะครับหรม นะครับของข้อนี้นะครับเท่ากับ มาเลยครับหรมของตัวเศษคือเลขอะไรครับ 2 ส่วนด้วยครน ของตัวส่วนครับคือ5คูณ2คูณ3 5คูณ2คูณ3ครับเราจะได้หรมของเศษส่วนข้อนี้มาแล้วครับเด็กๆครับตัดได้นะครับ ตัดเลยครับ2 1 2 2 1 2เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัวเศษคือเลข1ครับ5 3 15เรียบร้อยครับเด็กๆครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ครับหรมครับของเศษ4ส่วน5เศษ6ส่วน10และเศษ8ส่วน15นั่นคือเศษ1ส่วน15นั่นเองครับเด็กๆครับอย่าลืมนะครับแชร์ความรู้ดีๆตรงนี้นะครับแบ่งปันให้กับเพื่อนๆของเราจะได้มาเก่งคณิตศาสตร์ด้วยกันนะครับแล้วอย่าลืมครับติดตามใน Math tricks ต่อๆไปครับวันนี้อย่าลืมทบทวนนะครับมีความสุขกับสนุกกับการเรียนคณิตศาสตร์กับครูคำนวณนะครับสวัสดีครับ